หญิงกำลังจัดกระเป๋านะคะ เตรียมตัวจะเดินทางไปต่างประเทศไปสเปนแล้วก็ไปอังกฤษต่อ ซึ่งรวมๆแล้วก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์ได้ น่าจะ 2 อาทิตย์กว่า ตอนนี้คือที่ใส่ไว้เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้ากับรองเท้า ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าไอ้สิ่งที่นอกเหนือจาก เสื้อผ้าหรือรองเท้าแล้วเนี่ยสิ่งที่หญิงมีอะไรบ้าง เอาจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้ากับรองเท้าเนี่ยถามว่าเราเตรียมแบบก็แล้วแต่คนนะแต่ละคนสไตล์ก็ไม่เหมือนกัน ก็สิ่งหนึ่งที่จะฝากก็คงจะเป็นในเรื่องของเราอาจจะต้องเช็คในเรื่องของ อุณหภูมิ ซึ่งตอนนี้ที่นู่นหนาว สเปนเนี่ยที่เช็คนะคะจะบินไปลงมาลากา ที่สเปนจะบินไปลงสเปนเนี่ยก็ตอนเช็คนี่น่าจะ10กว่าองศานะ15-16 องศา ซึ่งทุกคนบอกโอ๊ย nice หมายถึงว่าอุณหภูมิคือกำลังดีแต่สำหรับเราเรามองว่าหนาวเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่หญิงเตรียมเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกกันหนาวเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็อาจจะมีติดไปบ้างเล็กน้อยกางเกงขาสั้นเผื่อนะเผื่อมีติด ไปด้วยแล้วก็มีพวกเสื้อยืดก็มีติดไปที่เหลือก็จะเป็นเสื้อกันหนาวเพราะว่าอังกฤษนี่หนาวแน่นอนนะคะไปนิวคาสเซิลจะหนาวแน่นอนรองเท้าบูทอันนี้เตรียมไปที่นิวคาสเซิลรองเท้าผ้าใบมีเตรียม สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นที่อยากจะมาแชร์นะคืออันนี้ ไม่แน่ใจว่าตั้งกล้องจะเห็นไหม อันนี้จะเป็นแพ็คอันนี้จะเป็นยา เนี่ยหญิงจะแพ็คไปอย่างเงี้ยยาก็จะเป็นสามัญธรรมดาแต่สิ่งหนึ่งที่หญิงขาดไม่ได้ก็คือภูมิแพ้ ยาแก้ภูมิแพ้ยาพารายาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะหญิงก็จะแพ็คเป็นอย่างนี้ไปเลย มี อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพวกเครื่องสำอางของเราอะนะคะที่ใส่อย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอก บางที ของที่มัน เหมือนมันจะ บางทีอย่างอันเนี้ยมันหมุนนะมันหมุนเงี้ยมันไม่ล็อกอะเราก็เลยต้องใส่ ถุงซิปแบบนี้เพื่อไม่ให้ มัน เลอะเทอะไม่ให้มันเลอะเทอะ นะก็จะใส่ถุงซิปแบบนี้พวกที่เป็นครีมทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้แบบว่าเลอะเทอะออกมาได้อันนี้ก็จะเป็นจริงๆเป็นกระเป๋าพวกเครื่องสำอางที่ หญิงเตรียมไว้นะก็จะเตรียมไปเองยาสระผมจะเตรียมไปเองเพราะว่าจริงๆแล้วโรงแรมเขามีให้แต่ว่า โรงแรมเขาก็จะเตรียมให้เราแค่ไม่เยอะนะหลอดเล็กๆใช่ไหมแล้วก็บางคนแพ้คันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเปลี่ยนยาสระผมมันจะคันใช่ไหมหญิงก็คันนะ ก็เลยเตรียมไปเองดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นแพ็คพวก เครื่องสำอางหรือว่าเป็นพวกยาสีฟันแปรงสีฟันก็จะแพ็คใส่กระเป๋านี้ต่างหากสิ่งหนึ่งที่หญิงขาดไม่ได้ <laughs> น้ำยาล้างจมูกคือเป็นคนภูมิแพ้แล้วก็คันจมูกคือช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็จะพกไปด้วย ทุกครั้งที่ไปอังกฤษ ถ้าลืมจะไปหาซื้อที่นู่นหาแบบนี้ไม่มีนะหาแบบที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ล้างจมูกมันจะเป็นสเปรย์เป็นยาเลยอะเป็นยาสเปรย์ซึ่งมันไม่ล้างอะมัน ไม่หายอะในความที่หญิงเป็นนะมันไม่หายมันจะคันอยู่งั้นนะเอาอย่างเงี้ยหญิงชอบแบบนี้ก็จะพกไปแบบนี้ใหญ่อย่างนี้เลย แล้วก็มี สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะลืมไม่ได้เลยนะ นี่อันนี้คือปลั๊กสามตาแล้วก็อันเนี้ยหาซื้อไว้เลยจะเป็นปลั๊ก ที่ต่างประเทศให้ ปลั๊กที่ต่างประเทศเขาจะไม่เหมือนบ้านเรา เขาจะไม่เหมือนบ้านเราจะเป็นอย่างนี้จะเป็นแบบนี้หรือไม่ก็ จะเป็นทรงหัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สามารถ เลื่อนมูฟ ทำเป็นหลายแบบนะคุณไปหาซื้อดูนะคะเนี้ยควรจะพกไปแล้วก็ปลั๊กสามตาเนี่ยควรจะต้องมีไปด้วย อีกสิ่งหนึ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นพวก ผู้หญิงเนาะที่ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยอ้อสิ่งหนึ่งที่หญิงไม่ขาดเลยนะเป็นอาหารไทยๆนี่แหละเป็น ต้องพกไปอย่างนี้มันจะง่ายสำหรับเราเพราะว่าเราไปพักโรงแรมเราก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปคือเป็นคนที่ กินอาหาร <laughs> ยุโรป คือพวกนั้นกินได้แหละแต่ว่าเป็นคนติดอาหารรสจัดติดอาหารไทยก็จะพกแบบนี้ไปเวลาเรากินนะน้ำร้อนๆคือแบบมันสดชื่นอ่ะมันสดชื่นจริงๆรสต้มยำรสหมูสับหรืออะไรก็ตามแต่ ถุงนี้ก็ของกินล้วนๆเลยนะ แล้วก็อันนึงจะโชว์ที่ตัวเองเฮ้ยนี่ อันนี้เลยแพ็คอย่างดีน้ำจิ้มซีฟู้ด คือไปบ่อยแล้วก็ ไปซื้อพวกอาหารทะเลอย่างเงี้ย คือมันไม่มีน้ำจิ้มมันโดนเลยอ่ะกินกับ อะไรมันก็ไม่ใช่อ่ะต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยๆจริงๆก็เลยต้องพกไปแบบนี้เคยไปหาซื้อที่นู่นก็รสชาติมันไม่ใช่ซีฟู้ดมันจะแค่เผ็ดโดดอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไป แอฟริกา นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเหมือนกันอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ อันนี้จะพกใส่กระเป๋า อันนี้คือกระเป๋าที่จะเอาเขาเรียกอะไรกระเป๋าถือเรานะสิ่งที่หญิงใส่กระเป๋าถือก็จะมียาภูมิแพ้เหมือนกันเพราะว่า บางทีเราจามมีน้ำมูกเงี้ยก็จะพกใส่เล็กๆไปมันก็จะสะดวก มีอะไรบ้างในนี้ จริงก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมีกระดาษทิชชู่มีแว่นตานะ แล้วก็พาสปอร์ตลืมไม่ได้ซิมการ์ด ก็แล้วแต่นะซิมการ์ดนี่ก็ ตอนนี้มันก็จะมีโปรโมชั่นแบบเราสามารถใช้เบอร์เดิมเราได้แต่หญิงเคยเจอเหตุการณ์ที่ใช้เบอร์เดิมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคือซื้อเองใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ ไปซื้อที่ช็อปหรอกแล้วก็ซื้อใส่ในเบอร์เดิมของเราก็คือเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปแล้วมันคิดค่าบริการตอนที่ transit ที่ มิวนิก เราจะบินไปอังกฤษแต่เราเปิดเฉพาะยุโรปแล้วเราเปิดคือเราเปิดในวันที่เราไปถึง อังกฤษแต่ตอน transit เครื่องที่มิวนิกอ่ะมันก่อน1วันแล้วมันเหมือนเราไปเปิดโรมมิ่งกันนะเราจริงๆไม่ได้ใช้อะไร transit ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอยู่ที่นั่นอ่ะเขาคิดชาร์จเรา400กว่าบาทเราก็เลยบอกโหไม่เอาแล้วแบบนี้ก็เปลี่ยนซื้อซิมใหม่เลยดีกว่าเพื่อความสบายใจ นะคะพาสปอร์ตทิชชู่เปียก แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก อันนี้คือใส่กระเป๋า ถือเนาะ แล้วก็ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้สิ่งหนึ่งของหญิงคือ ยาเหลืองยาดมอะไรพวกเนี้ยคือจะชอบติดกลิ่นพวกนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละที่จะ โชว์ให้ดู เนาะอย่างที่บอกแหละการเสื้อผ้า ก็ถ้าใครเดินทางไปต่างประเทศก็อาจจะต้อง ศึกษาอย่างที่บอกดูในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็การแต่งตัวของประเทศเขาด้วยคำว่าประเทศเขาอย่างเช่นเราไปประเทศในโซนมุสลิมที่เขาแต่งตัวมิดชิด แล้วเราแบบพกสายเดี่ยวหรืออะไรไปบางทีเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่แล้วก็ประเทศของเขาด้วยว่าผู้หญิงเนี่ย ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่งตัวแบบนี้บ้านเขาอะนะคะไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เราควรจะเตรียมเสื้อผ้าไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่เอามาแชร์ให้ฟังก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่แต่ละคนก็สไตล์การแต่งตัวไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวไปถึงสเปนแล้วจะ มาแชร์ทริป นะคะให้ดูว่าที่สเปนเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะบาย